ริชชี่เปลี่ยนลุครับหน้าร้อน ก็หั่นผมสั้นไปเลยสิคะ เป็นนักแสดงและนักแบดมินตันชาวไทย เกิดและเติบโตที่จังหวัดเชียงใหม่ มีผลงานเรื่องแรกคือภาพยนตร์คู่กรรม รับบทเป็นอังสุมาลิน ร่วมกับณเดชน์คูกิมิยะ เข้าสู่วงการบันเทิงจากการทาบทามของศุภชัยศรีวิจิตร ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากริชชี่อรเณศ ซึ่งหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของริชชี่จะเห็นว่าสาวคนนี้ไว้ผมยาวมาตลอด แต่ล่าสุดทำเอาแฟนคลับหลายคนฮือฮา เมื่อริชชี่นั้นตัดผมสั้นรับหน้าร้อนที่กำลังมาถึงในอีกไม่กี่วัน ซึ่งริชชี่ได้โพสต์ภาพของตัวเองลงบนอินสตาแกรมระบุแคปชั่น Hot Summer ซึ่งจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย เพราะเจ้าตัวทั้งดูสวยและเท่ในเวลาเดียวกัน นั่นเองล่ะค่ะ